อะไรลุง เรียกทำไมลุง
อย่าตัว
ตีนแทนเลย
อย่าตัว
น่าเกลียดมากกว่านี้
ได้เอาไปขายแล้วดึกแล้วสองแล้วสาม มามีดูนี่ มามี มามีมาเลย
อะไรพี่ฟุต ฟุตบอล
อายนาลา อายน้ำตา
อีหยัง
ตังสี่สิบชั้น
เธอไปแล้วเศร้าบาทเดียวเศร้าบาทมึงต้องขี่โกงขี่โกงคอยงึดง้อเพราะพระไทยหลานขี่โกงแห้ง
เพิ่นให้ฉันหกสิบ
สี่สิบ
หกสิบมาเมีเอาไปยี่สิบ
ไอ้โกงเงินมา
เห็นแต่โกงเขาได้โกงเขาเอา
แฟนโทรมารับหน่อย
มือบ้าบอกข้อเตียก อันนี้ของฉันได้กับยาพัดมือเสาคนละห้าสิบบาทนี้ มึงดูยาพัด ของเจ้าของ ขี่ด่างเมื่อแกะมาต้องของยาย มึงดูล่ะเอาไปแล้ว
นั่นเอาให้แล้ว
มึงดูล่ะเอาเศร้าบาทไปเฮาเอาห้าสิบบาทไปแล้ว
ใครมาเนี่ย ใครมากวนแบบนี้เนี่ย
สินอนกับบ่ให้นอน บ่อยากไป มันก็ไปเซเว่น บ่
จะมามีตู่ไปไหนลูก พามา
โอ้มละหนึ่ง
อุ้มไหวหรือเปล่า
นอนไม่ไหว
ตัวโตขึ้นแล้วอุ้มไหวแล้ว
ไป Let's go.
ลูกเหม็นปากไม่ต้องพูดมาก
พี่จูน ให้เลย
อะไรยาย
ถ่ายรูปกับผู้หน่อย เออ
เคยเห็นกันดีกว่า
เห็นบ่อยแต่ว่าไม่ถ่าย พี่ฟุตตี้เขาเขายิง เขาเห็นหน้าน้องเขาค่อยถ่าย อะไรลุง
อย่าตัว
มวยปั้มกันกีฬาตอนเช้าเลย กีฬามันมัน
ตีนแทนเลย
ไปไหนนั่นน่ะอย่า
อย่าตัว
ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว งูงูเออจับ